ค่ะ
แต่แกฟังข้อมูลจากคนอื่น
อืม
เราก็ถึงจะบอกว่าห่วงเขาไงว่าเขาก็พูดตามที่คนอื่นบอกมาประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะจากข่าวค่ะเขาคุณแม่จะขอถอนคุณหมอออกจากคดีนี้ค่ะในความรู้สึกของคุณหมอคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างคะ
จ้ะ เรื่องเสียใจเสียความไม่มีเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะให้เกิดความพึงพอใจต่อคุณแม่แต่ว่า
ค่ะ อืม
เป็นห่วงคุณแม่ว่า
อืม
แกยังไม่ได้ฟัง หรือไม่ได้เจอ กับข้อมูลทางด้านนี้
ค่ะ
แต่แกฟังข้อมูลจากคนอื่น
อืมอืม
ซึ่งมันก็ตัดสินใจตามข้อมูลคนอื่นก็เพียงแต่ว่าเป็นห่วงแค่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอคิดยังไงคะที่คุณแม่บอกว่าคุณหมอเนี่ยเข้าไป ยุ่งเรื่องนี้เกินนะคะคุณหมอ
ไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ช่างเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่โกรธเขา
อืม
นะคะเราก็ถึงจะบอกว่าห่วงเขาไงว่าเขาก็พูดตามที่คนอื่นบอกมาประมาณนั้นค่ะ
ค่ะและตอนนี้ค่ะประชาชนคือเป็นห่วงคุณหมอมากอยากแบบว่าทุกคน support แล้วก็อยู่ข้างคุณหมออยากให้คุณหมอแบบสู้คดีพี่แตงโมต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกขอบคุณทุกคนแล้วก็ เราไม่ได้ทำเพื่อคดีคุณแตงโม
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกอะคดีของน้องแตงโมเนี่ยมันเป็นยอดแห่งภูเขา
อืม
ซึ่งเป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรม ตลอดเวลาทั้งชีวิตที่ทำงานด้านนี้เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
และเราก็ยังเดินหน้าต่อไม่ท้อไม่คิดว่ามันปิดโอกาสอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นขอบคุณในความห่วงใยแล้วก็เดินหน้าเต็มที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ที่มาประชุมนี่คือเรามาประชุมเรื่องอะไรครับคุณหมอ
อ๋อก็เหมือนกับอัปเดตให้กรรมาธิการทุกท่านได้ทราบว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นและทำอะไรไปประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ท่านประธานก็จะเป็นคนคือความที่ท่านทำเรื่องกฎหมายท่านก็จะเป็นคนที่ เขียนคำแถลงการหรือว่าหนังสือชี้แจง
ค่ะแล้วคดีนี้จะสิ้นสุดยังไงครับคุณหมอค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็ ยุติบทบาทแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คือจะบอกว่า ไม่เคยคิดจะเข้าไปยุ่งในคดีเลยค่ะ ตอนนี้เรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ตำรวจเท่านั้นเองว่าตำรวจเขาจะสรุปอย่างไร อย่างที่บอกค่ะว่าหมอพูดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกระดุมเม็ดแรกพอมันเคลื่อน
อืม
นะคะ มันก็จะต้องระวังตอนกระดุมเม็ดสุดท้าย
อืม
แล้วที่สำคัญคือการพูดว่ากระดุมเม็ดแรกเคลื่อนเป็นสิทธิ์อันชอบธรรม
ค่ะ
เราไม่ได้เข้าไปล้วงในนั้นแต่เราเป็นผู้ที่เฝ้าตามดูว่า
อืม
สิ่งนี้มันจะกระทบต่อระบบใหญ่ ซึ่งมันมีประโยชน์มีผลต่อสังคมก็
ค่ะ
ไม่เลิกทำเรื่องนี้
แต่อีกหนึ่งประเด็นเขาคิดว่าคุณหมอเนี่ยเขาพอไปทำชันพิสูจน์ของพี่แตงโมเนี่ยอาจจะไปพบหลักฐานอะไรพิเศษจึงทำให้แบบคุณหมอมีการลงพื้นที่ไปดูเรือแบบคุณหมอรู้เกือบจะรู้เรื่องหมดแล้วทีนี้ก็เลยถอดคุณหมอออกจากเรื่องนี้หรือเปล่าครับคุณหมอ
อันนั้นก็แล้วแต่เขาอะค่ะคือแต่เราเอง เรามีข้อสงสัยเราก็ติดต่อประสานเขาก็อนุญาตก็ตรงไปตรงมา
อืม
ก็อนุญาตก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วจู่ๆก็มาให้การให้พูดแบบนี้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวผู้บัญชาการเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
ไอ้การฟังรายงานแล้ว แสดง เขาเรียกอะไรคำพูดให้สัมภาษณ์กระทบเนี่ย
อืมอืม
เราทุกคนเนี่ยก็คงเห็นอยู่แล้วว่าต้องระมัดระวังเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะฟังไม่ได้สับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ววันนั้นป้าจันก็ได้มีไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ด้วยครับคุณหมอเรื่องบาดแผลที่ตรงต้นขา
อันนั้นขอไม่พูดเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในวิถีของหมอที่จะขยายต่อไป
อืมค่ะ